ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อศิโรรัตน์ ศุภกีรติโรจน์นะคะ จากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ นะคะ ขอแทนตัวเองว่ากิฟนะคะ กิจกรรมสมรรถนะที่กิฟจัดนะคะ จะเป็น เรื่องของกักโกอันไนค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนอากิโกะโตโทมาราจิบทที่หนึ่งเอ้ยเล่มหนึ่งค่ะ บทที่สองนะคะ ก็นักเรียนกลุ่มเป้าหมายที่ได้จัดกิจกรรมก็คือชั้นม สี่ จำนวน ยี่สิบ คนค่ะจำนวนกิจคาบที่จัดกิจกรรมนะคะ มีทั้งหมด สิบ คาบนะคะ แต่ว่าตามแผนที่ตั้งไว้ตอนแรกเป็น แปด คาบค่ะ พอจัดจริงกลายเป็น สิบ คาบค่ะอาจารย์ เราเดี๋ยวกิ๊บจะ ดูกันก่อนนะคะ ว่าทำไมกิ๊บถึงเลือกบทนี้มาเพื่อให้นักเรียนได้ จัดกิจกรรมฐานแผนสมรรถนะนะคะ ก็เพราะว่านะคะบทเรื่องการแนะนำโรงเรียนนะคะกิ๊บมองว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียน แล้วก็ ชีวิตประจำวันนักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะอยู่หรือว่าเกี่ยวข้องกับโรงเรียนอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็พอดีกับที่ โรงเรียนได้รับอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นนะคะ กิ๊บก็เลยอยากให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาญี่ปุ่นในการแนะนำโรงเรียนให้กับคนอื่นได้นะคะ ทีนี้ก็จาก เหตุผลตรงนี้ค่ะ ก็ไปสืบเนื่องไปต่อด้วยของเรื่องวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ สามารถนำเสนอวิดีโอแนะนำโรงเรียนอย่างเข้าใจง่าย โดยในกลุ่มต้องคำนึงถึงสถานที่ที่มีความจำเป็นต่ออาจารย์ชาวญี่ปุ่นค่ะ ที่มาโรงเรียนได้ไม่นานนะคะ ซึ่งโจทย์ของนักเรียนก็จะพอยต์ขึ้นไปอีกว่า ด้วย ด้วยโรงเรียนเพิ่งได้รับ เอ็น พี ใช่ไหมคะ อาจารย์จะมาอยู่ที่โรงเรียนประมาณ สองเดือนแล้ว ซึ่งจะบอกว่าอาจารย์ไม่รู้จักโรงเรียนเลยก็ไม่ได้ แต่มีสถานที่ต่างๆที่อาจารย์น่าจะเดินผ่านแล้วรู้จักแล้วนะคะ ทีนี้โจทย์ของนักเรียนก็ ก็ต้องคิดต่ออีกว่า แล้วที่ไหนล่ะที่มันน่าจะมีความจำเป็นและ มีประโยชน์ต่ออาจารย์เขาอีกอะค่ะ นะคะ แล้วก็ หลังจากตั้งวัตถุประสงค์ใหญ่แล้วนะคะกิ๊กก็ตั้งก็ ยึดสมรรถนะที่ตั้งไว้นะคะ มี จากที่อาจารย์ฟังสัมมนาช่วงเช้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของห้าตัวใช่ไหมคะกิ๊บเลือกสมรรถนะมาทั้งหมดสี่ตัวค่ะ นั่นก็คือความสามารถด้านการสื่อสาร ความสามารถด้านการคิด ความสามารถด้านการใช้ทักษะชีวิต แล้วก็ความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยี แต่ละสมรรถนะเองก็จะมีวัตถุประสงค์ในแต่ละสมรรถนะเช่นกันค่ะ นะคะ ตัวสมรรถนะด้านการสื่อสารนะคะกิ๊บก็ตั้งไว้ว่า สองข้อนะคะ หนึ่ง สามารถสรุปความคิดเห็นของตนเองและเปลี่ยนพูดคุยกันในกลุ่ม ที่คิดเกี่ยวกับสถานที่ว่าที่ไหนเป็นสถานที่ที่มีความจำเป็นต่ออาสาสมัครชาวญี่ปุ่นค่ะ สอง สามารถสื่อสารการแนะนำโรงเรียนต่อคู่สนทนาอย่างอย่างง่ายได้นะคะ และ ความสามารถด้านการคิดนะคะ ก็ตั้งไว้ว่าสามารถสรุปความคิดเห็นของตนเอง แลกเปลี่ยนพูดคุยกันในกลุ่มนะคะ ว่า ตัดสินใจได้ไหมว่าจะเลือกสถานที่ที่ที่มองว่าเป็นความจำเป็นต่อ เอ็น พี ค่ะ ต่อไปนะคะ ความสามารถด้านการใช้ทักษะชีวิตนะคะ วางไว้สองข้อเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง สามารถบรรลุเป้าหมายของตนเองในการให้ความร่วมมือของกิจกรรมกลุ่มได้ สอง สามารถรับฟังและพยายามทำความเข้าใจความคิดเห็นที่แตกต่างกับตัวเองได้ สุดท้ายนะคะ ความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยีนะคะ ตั้งไว้ว่าสามารถสื่อสารการแนะนำโรงเรียนต่อคู่สนทนาอย่างง่ายโดยใช้วิดีโอค่ะ นะคะ ก่อนที่จะไปเราตั้งสมรรถนะตั้งวัตถุประสงค์ใหญ่แล้ววัตถุประสงค์ย่อยแล้วนะคะ เราคิดก็จะมาแชร์กิจกรรมที่ได้จัดนะคะ จริงๆแล้วกิจกรรมมันจะมีกิจกรรมย่อยลงไปในก่อนที่จะถึง step ใหญ่ๆ อีกเยอะนะคะ แต่วันนี้ก็จะนำ step หลักๆเอามาให้อาจารย์ ท่านอื่นๆได้ได้ชมกันนะคะ อันดับแรกนะคะกิ๊บก็จะให้นักเรียนสัมภาษณ์ครูญี่ปุ่นเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในโรงเรียนค่ะ ซึ่งเราจะ fix ไว้เป็นรูปประโยคนี้ แต่ก่อนที่จะเริ่มรูปประโยคอะค่ะ ด้วยความที่น้องเป็นนักเรียนชั้นม สี่ แล้วเป็นเทอมหนึ่ง เรียนอยู่แค่บทที่สองนะคะ เขาก็จะต้องเจอไวยากรณ์ใหม่ ดังนั้นต้องเป็นหน้าที่ของเราค่ะว่า ต้องเลือกจังหวะที่จะสอนไวยากรณ์ใหม่ ของกิ๊บก็จะเลือกที่จะสอนไวยากรณ์ใหม่ก่อนที่ในช่วงทำกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่าเอาแค่ประโยคง่ายๆนะคะว่า ให้เขาได้ทดลองแล้วก็นำมาใช้ทันทีเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็กำหนดไว้ว่า ให้แต่งแค่สามให้เลือกมาแค่สามข้อสามข้อคุยกันในกลุ่มนะคะ โดยย้ำกับนักเรียนว่าตอนเลือกสถานที่ให้นักเรียนคำนึงถึงสถานที่จำเป็นต่ออาจารย์นะ อย่าลืมนะว่าอาจารย์เพิ่งมาโรงเรียนได้แค่สองเดือนนะ มาโรงเรียนแล้วนะสองเดือน แล้วที่ไหนอีกล่ะที่อาจารย์ควรจะไปและที่อาจารย์น่าจะไม่รู้จัก เขาก็ตั้งก็คิดมาสามอันเนี้ย แล้วก็สัมภาษณ์อาจารย์เลย แล้วพอหลังจากที่เลือกจากในสามข้อนี้เขาก็จะได้คำตอบว่าอ๋ออาจารย์ยังไม่เคยไปสถานที่หนึ่งสองสามเขาก็ต้องเลือกอีกครั้งว่า แล้วเราจะเอาอันไหนล่ะ เป็นเหลืออันเดียวของกลุ่มที่จะนำเสนอนะคะ ก็ต่อเนื่องไปด้วยกิจกรรมที่สองเลยค่ะ ก็จากที่เลือกกันนะคะ ก็ย้ำนักเรียนอีกครั้งค่ะว่าย้ำเงื่อนไขกับนักเรียนอีกครั้งว่าตัวอาจารย์ เป็นเพิ่งมาโรงเรียนนะคะแล้วคิดว่าที่ไหนยังไม่เคยไป แล้วก็ต่อยอดไปอีกนิดนึงว่า แล้วสถานที่นั้นมีประโยชน์กับครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่นอย่างไร แล้วก็ให้นักเรียนอธิบายเหตุผลค่ะ ตรงกิจกรรมนี้ค่ะ นักเรียนจะคุยกัน แล้วก็ ให้ตกตะกอนกันในกลุ่มนะคะ จะตรงกับสมรรถนะด้านการคิดค่ะ เพราะต้องเลือกและตัดสินใจว่ากลุ่มตัวเองจะนำเสนอที่ไหนค่ะ ต่อไปนะคะ พอนักเรียนเลือกได้แล้วนะคะ ก็จะไปต่อ step เรื่องของกิจกรรมการคิดและเขียน storyboard ด้วยกันในกลุ่มนะคะ ตรงนี้ ก่อนที่จะเข้า storyboard นะคะ ก็กิฟก็จะมีการ เอาเลือกวิดีโอเกี่ยวกับการสอน storyboard การหามุมกล้องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีวิดีโอการตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ ไกด์มาให้นักเรียนดูก่อนว่า ถ้าเดี๋ยวพอเวลาอัดจริง ให้นักเรียนคำนึงถึงในส่วนต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะ ว่าควรจะวางมุมกล้องตรงไหนบ้าง อันไหนที่ทำให้วิดีโอเรามันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ก็เหมือน input ข้อมูลให้นักเรียนไปก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สอนเรื่องการเขียน storyboard ต้องคำนึงถึงอะไร นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะช่วยกันแต่ง storyboard แล้วก็สร้างสคริปต์ไปด้วยกันค่ะ จริงๆกิจกรรม สาม กับ สี่ นี้จะเป็นเหมือนกิจกรรมต่อเนื่องกันค่ะ ค่อนข้างใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะ ค่ะ พอหลังจากนักเรียนแต่งสคริปต์เสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือให้นักเรียนไปอัดวิดีโอค่ะ แต่ก่อนที่จะอัดวิดีโอกิ๊ฟก็ได้มีการเช็คสคริปต์ของนักเรียนด้วยระหว่างที่นักเรียนคิดกันนะคะ ก็พออัดวิดีโอนะคะ ซึ่งการอัดวิดีโอต้องอัดนอกนอกจาก นอกเวลาของนอกเวลาเรียนก็คือเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพื่อที่จะเอาวิดีโอตัวนั้นนะคะ มาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ระหว่างกลุ่ม และนำนำข้อเสนอแนะมาแก้ไขวิดีโอค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ นักเรียนก็จะเอาวิดีโอของกลุ่มตัวเองมาให้เพื่อนดูนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มและรับคอมเมนต์มาค่ะ แล้วก็ปรับวิดีโอให้ ให้เหมาะสมที่สุดเพื่อที่จะต่อกับกิจกรรมถัดไปนั่นก็คือ วัดจากวัตถุประสงค์ใหญ่ค่ะ ที่จะให้นำเสนอข้อมูลไปให้ เอ็น พี อะค่ะ นะคะ ก็เอาวิดีโอตัวที่แก้ไขแล้วมานำเสนออีกครั้ง แล้วก็รับ feedback จาก ในกลุ่มแล้วก็รับ feedback จากอาจารย์ชาวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่จัดไว้ก็คือ จากที่อาจารย์ได้รับข้อมูลจากนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ให้ข้อมูลกับนักเรียนด้วยเช่นกัน โดยการที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนในญี่ปุ่นค่ะ ตรงกิจกรรมนี้ค่ะ จากที่จัดไปจากสังเกตนักเรียนได้ว่าตัวเขาอาจจะรับ ข้อมูลจากอาจารย์โดยที่กิฟแทบจะไม่ต้องแปล ข้อมูลที่อาจารย์นำเสนอไปเลย เพราะว่าคำศัพท์ต่างๆ จากนักเรียนได้ได้เกิดการเอามาใช้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว จากการนำเสนอวิดีโอของกลุ่มตนเองและกลุ่มของเพื่อนที่ได้รับฟังมาทำให้เราสังเกตได้ว่าเขาอะ เข้าใจนะในสิ่งที่อาจารย์พูด แล้วก็เห็นความแตกต่างของวัฒนธรรมไทยและญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ก็กิจกรรมที่จัดไปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอาจารย์ แล้วก็วันนี้กิ๊ฟเองก็จะมีกิจกรรมที่อยากจะแชร์ให้อาจารย์ อาจารย์คนอื่นๆได้ได้ดูเพิ่มเติมนะคะ ในกิจกรรมที่ตรงนี้เลยค่ะ ให้นักเรียนเลือก สถานที่แนะนำโรงเรียนแก่ครูอาสาสมัครชาวญี่ปุ่น นั่นก็คือตอนที่เราตั้งเงื่อนไขตรงนี้ค่ะทำไมถึงเลือกกิ๊ฟรู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันจะตอบโจทย์สมรรถนะด้านการคิดนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นตอนที่เขาอภิปรายกันหรือว่า ว่าเนี่ยทำไมถึงต้องมี ต้องเลือกสถานที่นี้ให้อาจารย์นะคะเขาก็พยายามหาสถานที่เป็นที่เป็นไฮไลท์ของโรงเรียนที่น่าจะเป็นประโยชน์ ประโยชน์กับอาจารย์ชาวญี่ปุ่นนะคะพอเห็นตรงกิจกรรมที่นักเรียนได้พูดคุยกันเรารู้สึกว่าอ่ะนักเรียนสามารถตัดสินใจได้นะแล้วเขาเลือกได้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะนำเสนอนั่นก็คือ เรื่องของ Storyboard ค่ะ Storyboard ที่นักเรียนเขียนนะคะ ค่อนข้างตรงกับวิดีโอ ถ้าอาจารย์เคยให้นักเรียนทำวิดีโอ หรือว่าตัวอาจารย์เองเป็นคนสร้างวิดีโอขึ้นมา ไม่ว่าจะพาเข้าแข่งขันต่างๆ หรือว่าวิดีโอที่เป็นกิจกรรมในแผนใช่ไหมคะ เราส่วนใหญ่แล้วเราจะร่างสคริปต์ไว้ว่าเราจะควรจะ step ที่หนึ่งสองสามจะทำยังไง แต่การที่มี storyboard เข้ามาค่ะ มันจะทำให้เขาร่าง ตัวแผนได้สมบูรณ์กว่า นั่นก็คือเรื่องของมุมกล้อง บทตัวละครว่าในฉากเนี้ยควรจะมีใครใครจะพูดอะไร แล้วพอเวลาอัดจริงอะค่ะค่อนข้างจะจะไม่ต้องมีการแก้ไขปัญหาหน้างานสักเท่าไหร่ค่ะทำให้ทำให้รู้สึกว่ามีการทำงานที่มีการวางแผนและเป็นระบบมากขึ้นค่ะ สุดท้ายแล้วกิจกรรมสุดท้ายแล้ว วิดีโอที่เด็กๆนำเสนอก็ค่อนข้างจะตรงกับ ตัว Storyboard แทบจะทุกกลุ่มเลยค่ะ นะคะนอกจากกิจกรรมที่อยากแชร์แล้วก็มีเรื่องของแบบประเมินที่อยากแชร์ด้วยค่ะอาจารย์ นะคะตรงแบบประเมินนะคะจริงๆแล้วทุกกิจกรรมแทบจะมีการตั้งตัวประเมินไว้ด้วยเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้ว่านักเรียนของเราอ่ะเขาสามารถที่จะทำสิ่งนั้นตามเป้าหมายไหมนะคะที่ก็แบ่งเป็นกิจ แบบประเมินหลายๆแบบนะคะอย่างเช่นตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องของแบบประเมินตนเองนะคะแบบประเมินตนเองในเรื่องของ ความสำเร็จทางเป้าหมายนี้ค่ะแล้วก็กิจกรรมกลุ่มที่ทำไปนะคะ ว่าเขาให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่แล้วให้เหตุผลว่าทำไมถึงให้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวลองมาดูตัวแบบประเมินตัวนี้ดูนะคะเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะให้คำตอบว่าคำถามมันอยู่ที่ว่าสถานที่เลือกและปรึกษาสามารถเลือกและปรึกษาสถานที่ในโรงเรียนที่มีความจำเป็นกับสมาชิกในกลุ่มได้ไหมนะคะเด็กๆก็ให้สาม สามดาวสองดาวโดยให้เหตุผลส่วนใหญ่ว่าเพราะในกลุ่มให้ความร่วมมือกัน ช่วยกันหาข้อมูลและช่วยกันปรึกษาค่ะแล้วก็สามารถเลือกสถานที่จำเป็นในโรงเรียนร่วมกับเพื่อนได้ค่ะ นะคะต่อไปนะคะกิฟเองก็ได้สร้างตัวแบบประเมินเรื่องของสมรรถนะด้วยนะคะเพื่อที่จะรีเช็คว่าตัวเด็กเขาสามารถทำถึงเป้าหมายสมรรถนะที่เราอยากได้หรือไม่ค่ะพร้อมทั้ง ในช่องที่เขาประเมินตนเองค่ะกิ๊ฟก็ได้เพิ่มช่องเรื่องของเหตุผลเพิ่มเข้ามาว่าทำไมถึงให้ตัวเองเท่านี้นะคะอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวที่จะยกตัวอย่างของนักเรียนมาสักหนึ่งคนนะคะในแบบประเมินข้อที่สี่อะค่ะเรื่องการทำงานความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตนะคะนักเรียนสามารถทำงานร่วมกันกับ ผู้อื่นได้อย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็ให้เหตุผลว่าทางกลุ่มมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างค่อนข้างเสรีอะค่ะทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันเกิดการยอมรับการรับฟังความเห็นต่างของเพื่อนค่ะ นะคะ นอกจากนี้แล้วตัว กิจกรรมอื่นๆเองก็มีแบบประเมินเช่นกันค่ะเช่นแบบประเมินวิดีโอค่ะก่อนที่นักเรียนจะไปทำวิดีโอใช่ไหมคะตัวกิฟก็จะให้เด็กๆอ่ะได้ดูว่าเดี๋ยวเราจะมี checkpoint ทั้งหมดสี่ข้อนะ นะคะให้เด็กๆจัดวิดีโอออกมานะให้ตรงกับ checkpoint นี้เพื่อที่เขาจะทำวิดีโอออกมาให้ค่อนข้างสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะคะหลังจากเขาได้ตรงนี้ปุ๊บ วันที่เขาได้ทำกิจกรรมแลกเปลี่ยน ประเมินวิดีโอกับกลุ่มเพื่อนนะคะก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆที่ได้รับเพื่อเอาไปปรับอย่างเช่น อย่างเช่นวิดีโอยังไม่สอดคล้องกับหัวข้อเรื่องหรือบางบางคลิปมันไม่น่าจะเอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับคอมเมนต์ต่างๆหรือแม้กระทั่ง เสียงยังเบาไปไม่ได้ยินเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อกลุ่มเขาต้องไปแก้ปัญหาจุดไหนนะคะซึ่งจะบอกเด็กๆไว้ว่าทำมาระดับหนึ่งอาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็ได้ค่ะตรงตรงช่วงระหว่างแลกเปลี่ยนเพราะมันต้องมีการแก้ไขอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแบบประเมินของ feedback ของ เอ็น พี นะคะที่ให้กับอาจารย์ที่ให้กับนักเรียน โดยที่การตั้ง checkpoint น่ะจะตรงกับวัตถุวัตถุประสงค์ใหญ่ที่กิฟตั้งไว้นะก็คือข้อมูลที่ได้รับเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตในโรงเรียนของครูอาสาชาวญี่ปุ่นหรือไม่ เนี่ยค่ะว่าสิ่งที่นักเรียนนำเสนอไปอ่ะเป็นประโยชน์กับอาจารย์แล้วหรือยังนะอย่างเงี้ยค่ะนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ได้รับที่อาจารย์คอมเมนต์ไปก็จะค่อนข้างแบบว่าเป็นประโยชน์สำหรับอาจารย์นะเวลาไม่สบายจะได้รู้ว่าตนเองต้องไปห้องพยาบาลแล้วอยู่ตรงไหนจุดไหนของห้องพยาบาลห้องพยาห้องพยาบาลมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะระหว่างจัดกิจกรรมกิฟเองก็ได้มีเรื่องที่ตระหนัก หรือว่าฉุกคิดได้ตอนระหว่างทำกิจกรรมนะคะก็นะคะอันนี้เป็นข้อดีนะคะ อันหนึ่งนะคะก็คือตอนทำกิจกรรมกิฟจะให้นักเรียนเขียนก่อนที่จะเริ่มค่ะเรารู้แล้วว่ากิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมกลุ่มดังนั้นก็เลยให้เด็กๆเขียนก่อนว่าถ้าเราจะแบ่งกลุ่มอ่ะ เรามีความสามารถอะไรในการช่วยเหลือเพื่อนในในกลุ่มได้บ้าง พอเราให้เขาเขียนอ่ะมันเหมือนการเป็นเขียนสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวพอเขาเข้ากลุ่มนะเขาต้องมีประโยชน์กับคนอื่นนะเขาต้องช่วยเพื่อนนะพอพอเด็กเขียนมาเราได้อ่านใช่ไหมคะระหว่างทำกิจกรรมเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเขียนกับสิ่งที่เขาทำอะค่ะมันมันไปทางเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะก็รู้สึกว่าเป็น รู้สึกว่าดีจังเลยดีแล้วที่ได้คิดที่ให้เขาเขียนก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการเช็ค storyboard ค่ะด้วยที่จำนวนกลุ่มทั้งหมดสี่กลุ่มแล้วสี่กลุ่มแล้วกิฟคนเดียวใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะตัวเวลาที่เช็คอะค่ะค่อนข้างจะเช็คไม่ทันค่ะทำให้บางทีภาษาญี่ปุ่นอาจจะมีข้อผิดพลาดหลุดไปบ้างหรือ จริงๆเราอยากตะล่อมให้เด็กๆใช้ภาษาที่ที่ที่แบบคิดออกมาเองจากไวยากรณ์ในหนังสือ ด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราได้เช็คมากกว่านี้เราน่าจะดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็มีตรง part การนัดส่งวิดีโอตรงนี้เป็นความผิดพลาดยิบด้วยว่าลืมแจ้งว่าเดี๋ยววันที่วันที่เท่านี้จะมีการนำเสนอวิดีโอระหว่างกลุ่มทำให้มี นักเรียนบางกลุ่มที่เขามีอยู่หนึ่งกลุ่มที่เขาไม่ได้ไม่ได้นำเสนอณวันนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมมาแต่ว่าเขาอ่านแล้วนะคะแต่เขาไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเพื่อนำเสนอเป็นความผิดพลาดจากเราอะค่ะก็กลายว่าเราต้องลงนัดคาบเสริมเพื่อที่จะให้กิจกรรมมันล้อไปทางเดียวกันแล้วไปถึงปลายทางพร้อมๆกันค่ะ นะคะ จากที่เล่าไปก็ไม่ทราบว่าอาจารย์จะเห็นภาพเรื่องราวที่จากกิจกิจจากกิจกรรมไปมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้กิฟเองก็มีวิดีโอที่จะเอามาให้คุณครูได้ดูนะคะเป็นช่วงของขั้นช่วงของที่นักเรียนตอนสร้าง storyboard อะค่ะอยากให้อาจารย์ได้ฟังลองลองฟังดูนะคะว่าเขามีการพูดคุยกับเพื่อนยังไงเพื่อที่จะให้ได้ชิ้นงานตัวนั้นออกมานะคะ ค่ะเดี๋ยวลองชมดูนะคะ
ใครตัดต่อเก่งวะ
ก็เข้า เข้าเข้ามาในอาคารศาลใช่ไหมเราขึ้นมาหน้าห้องคอมเลยแล้วก็เราก็ไปยืนเรียนหน้าห้องคอมก่อนแบบเป็นฉากอีกฉากนึงอ่ะ
มันต้องมีความคิดสร้างสรรค์ส
เอาความแบบไม่เอานำเสนอส่ง
ิ เหมือนที่
นั่นแหละก็
เหมือนที่คุณ
ก็ใช้มุมกล้อง
คุณคุณใจเย็นบอกว่าใช้เทคนิค
ใจเย็นเลยนี่
ถ้าติดก็ รอ
เดี๋ยวผมตรวจนี่คือ
เอ่ออันดับแรกอะ ที่แบบการแสดงตัวนี้ใช่ปะ ก็ให้มุกเป็น คนที่อยู่ในห้องพยาบาลก็ได้ เอ้ยเราก็ ว่าเซนเซมาค่ะ
ค่อยจ้างเจ๊แต่มา
น้องน้องฟังเพลงเลยครับ เราเราเพลง
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคิด
เราเรา
ถ่ายแบบเหมือนตอนถ่ายแบบประชาชนเลยอะ
แต่เจ๊บอกว่าจะแนะนำตัวก่อนเรา
ไม่
คือห้าคนหรือว่าทีละคน
อย่า อย่าเอาไอเดียเรามาเป็นหลักสิ
ไม่ไม่ไม่คือถามเฉยๆว่าในในความคิดเจ๊คือ คือฉากเปิดตัว
ฉากเปิดตัวแบบมี story
สนุกกับดูยังดีเซนเซมาสายแล้วก็เก่ง
นี่ อยากกินเลยนะถ่ายเสร็จแล้วอยากกินนะ
แต่เสียงมันจะไม่ตรงกับปาก
ก็ยอมรับว่าหน้าบ้าน ดิฉันชื่อนางสาวสุมนน้อยนามสกุลเกรียงไกร อาหารที่ชอบเลมอนตำปลาหมึก อาจจะพากเสียงอะไรก็ได้แล้วก็อาจจะใช้เพลงแบบ เราอย่าพาก เราเอาไมค์มา เราเราแบบว่าพอเราแพนไปเข้าหน้าห้องสมุด ก็แบบว่า เอ่อเปิดเปิดประตูเปิดประตูออกมา
อ่าเปิดประตูเดินออกมา
เออใช่ไหมแล้วก็ไปเข้าในเรื่องสอง
พอในเรื่องสองก็คือถ่ายถ่ายมุมในห้องก่อนถ่ายมุม
ก็คือ อืมถ่ายมุมในห้องก็ได้
ถ่ายมุมในห้องก่อนแล้วก็
แล้วก็เริ่มสัมภาษณ์
ค่ะสำหรับวิดีโอที่ให้ดูก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็กิจกรรมที่กิฟจัดไป ขออภัยค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ